หนูทำไมหนูไม่ได้ใส่
Jingle bell Jingle bell
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ลูกแป๊บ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 
ชีวิต is going on
ลีลา มันพาเราใจมาเร็วให้ไวให้ไวมาหาให้หา ปวดดวงฤทัยเครียดทำไมนี่เยยยายิ้มให้มันน้อยน้อยน้อยนาลาลาลากันดูหน่อยไหม จะดีจะร้ายขอคืนสมัยก่อนชีวิต is going on แจกกันก่อนได้ไหม จะดีจะร้ายขอคืนสมัยยิ้มไปนี่ได้ไหม ก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ หน้างอทำไมอย่างนั้น ไม่นุกหรือไง มาเร็วให้ไวให้ไวมาให้หา ปวดดวงฤทัยเครียดทำไมนี่เยยยายิ้มให้มันน้อยน้อยน้อยนะลาลาลากันดูหน่อยไหม
เธอถ่าย เธอ เธอ เธอถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ลีลา มันพาเราใจมาเร็วให้ไวให้ไวมาหาให้หา
แม่อุ้มมาเลยเดี๋ยวหนักนะ
เครียดทำไม
เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อย
ยิ้มให้มันน้อยน้อยน้อยนะลาลาลากันดูหน่อยไหม ปวดดวงฤทัยเครียดทำไมนี่เยยยายิ้มให้มันมากไปทำไมมันซึมมาเศร้าไม่เอาได้ไหมยิ้มเอาไว้ให้คืน
เอาค้างเอาไว้แล้วค่ะการแสดงชุดนี้นะคะ
สามารถขนาดนี้นะคะ ทำได้นะคะน้องทำได้น่ารักด้วย ค่ะสำหรับการ
เช็คเรตติ้ง
ค่ะเดี๋ยวเรามาชมการแสดงเขานะคะผู้ปกครองหลายท่าน ยังไม่เคยเห็นเลยเพราะเขาแอบซ้อมที่ห้องเรียนค่ะตอนนอนก็ปลุกขึ้นมาซ้อม นะคะ ซ้อมทั้งวัน
จะอะไรกันมากมายเขาอกเข้าใจกันบ้างสิ น้อยๆแค่นี้ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิไม่มีอะไร เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิ